สำเพ็งเป็นย่านการค้าสำคัญที่รู้จักกันดีแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร อยู่ในแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์ใกล้กับย่านเยาวราช ถนนราชวงศ์ ต่อไปถึงสะพานหัน พาหุรัตน์และวังบุรพา สำเพ็งจริงๆแล้วมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าซอยวานิชหนึ่ง เป็นตลาดขายส่งขนาดใหญ่ ขายสินค้ายกโหล เหมาะสำหรับซื้อไปแจก หรือบวกราคาขายต่อทำกำไรเพิ่ม หรือทำงานฝีมือ ผู้คนจึงนิยมเดินเลือกซื้อหาของขวัญ ของเล่นเด็ก ตุ๊กตา ของตกแต่งบ้าน อุปกรณ์งานประดิษฐ์ กระเป๋า เครื่องประดับ สินค้าแฟชั่นประเภท gift shop รวมไปถึงขนมขบเคี้ยว และอีกมากมายหลายอย่าง เรียกได้ว่ามาที่เดียวจบครบทุกสิ่ง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย